เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องเชอร์เบตฟันนี
เราชอบเฌอเบ็ทฟันนี่วันนี้เราจะไปเล่นบาสกันนะครับ
่ เล่นบาสอะไรเล่าแม่อูจะมาพามากินขนมก่อน กินข้าวก่อน ไม่ได้ไม่อยากได้อีกแล้ว
แฮมเบอร์เกอร์
มันเละอะไรไปเอาหนังยางมาอีกเส้นหนึ่ง อาเฌอเบ็ทเห็นแล้วไปนั่งรอไปนั่งเร็ว ออมเล็ตหนังยางมาเส้นหนึ่งลูก
แมคโดนัลด์
กินไหม รู้ไหมว่าอะไร มีแบบซี่ด้วยนะ เอาไหม
อะไร
แต่ว่ามันมีเบอร์เกอร์นะ
เบอร์เกอร์คิง
เบอร์เกอร์เฉยๆ
เบอร์เกอร์คิง
เอาเบอร์เกอร์ไหน ให้เฌอเบ็ทเลือกก่อนเลยแล้วกันมีเฟรนช์ฟรายด้วย
เอาอันที่มี ชีส อันที่มีชีส
อันที่มีอะไรนะ
เอานี้
มีชีสไหม ไหนลองดูดิ
เอานี้
มีชีสไหมอุ้ย ชีสบึ้มๆเลยเฌอเบ็ทเอานี้เหรอ กินเลยไหม หิวไหม
ของพี่เมย์อยู่ไหนอ่ะ
พี่ออมเล็ตอันนี้ พี่ออมเล็ตก็มีชีสเหมือนกันมั้ง
มาเราเปิด
มันต้องไม่ร้อนแน่เลยอ่ะลูก
ให้ดู
เปิดให้ดู นี่เหมือนกัน ชีสเหมือนกัน มีชีสเหมือนกัน
มีหลายขั้นตอน
เออ นั่นแหละเฌอเบ็ทเอานั้นแหละลูก
มันสวยดีเลย
หนูชอบกินชีสหรือเปล่า
ชอบมากเลยชอบที่สุดในโลกเลย
โอ้ยดูชีสเยิ้มๆเลยนะ อันนี้น่าจะ169 บาท มีอันนี้ด้วย มีเฟรนช์ฟราย มีน้ำเป๊ปซี่
ไม่มีนักเก็ต
เอารีบกินค่ะ รีบกิน ถ้าเฌอเบ็ทไม่กินก็จะให้พี่ออมเล็ตไง ว้าว แซ่บไหม แซ่บไหม แซ่บเหรอ
แซ่บอีหลี
อุ้ยไหนดูดูดู อุ้ยเนื้อเต็มเลยอ่ะ
มาแซ่บอีหลีคือภาษาอะไร
แต่ของออมเล็ตอ่ะเขาจะมีแบบว่าขนมปังแทรกเข้ามาอีก
มา
ดูเรียกออมเล็ตกันเรียกออมเล็ตกันเร็ว ออมเล็ตหนูได้ชีสแล้วบอกเดี๋ยว บอกเร็ว ทำดีๆ
หนูจะซักให้คุณเวท
ของออมเล็ตก็มี แต่มี
แป๊บนึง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 
กินก่อนค่ะ
อ่ะมาเอาหนังยางไป มือไม่ไหว
ไม่พอหรอกเธอ
เดี๋ยวไม่ให้ดูไม่ให้ดูไม่มีชีส
ม
ไม่มี
ี
อ่ะ
ของเฌอเบ็ทอะมี ของออมเล็ต
มีขนมปังแทรกออกมาด้วยจ้า
เออ
โอ้ยเมล็ดด้วยมีเมล็ดด้วย
เมล็ดอะไรเรางา
เมล็ดถั่วเมล็ดกะเพราโอ้ย
เมล็ดถั่วอ่ะอุ้ยอันนี้อ้าวแล้วเฌอเบ็ทเอาของพี่มาทำไมอ่ะ
เอาหัวอะไรหนูให้พี่เหม็นเนี่ย
ไม่ต้องค่ะให้พี่ออมเล็ตเขาหยิบเอง
มามาต้องไหนแล้วเนี่ย มามาอันนี้ไม่อยาก
มีซอสไหม
มีสิ มีมะ
ทำไมมีเมล็ดเต็มเลย
มีเมล็ดอะไร พวกเธอสองคนนี้เป็นอะไรกัน
ไม่มี
งา กินแล้วทำให้ผิวสวย
ไม่มีเมล็ด ของหนูไม่มีเมล็ด
ผมสวย ออมเล็ตรู้หรือเปล่า
มามาแต่ว่าของหนูมันไม่มีเมล็ด
ไม่เอาออก ไม่เอาออก
แล้วซอสอะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน มีหรือเปล่าในถุงมีแหละ
มันไม่มีเมล็ดถั่วเหมือนเฮมเบด
เปลี่ยนไหมล่ะ เอาของพี่ออมเล็ตมาครอบ เร็วๆหน่อยนะ วันนี้นัดตังๆ ไปไหนคะ
แม่อูถือหน่อย
ไปแล้วบาสเกตบอล
ถ้าแม่อุทำตกทำไงเนี่ย อุ้ยออมเล็ตก็น่ากินเหมือนกัน ออมเล็ต159นะ
แม่อูไม่มีซอสมะเขือเอ้ยซอสพริกใช่หรอ
ของออมเล็ต ไม่มีค่ะ ไม่ได้ขอค่ะ ไม่ได้ขอไม่ได้ขออุ้ย อ่ะเดี๋ยวแม่อู้แหวกให้ เป็นไงอร่อย ขอบคุณหรือยัง
ทุกคนทำไม
ขอบคุณสักคำไหม
ไหว
300เนี่ยสองคนนะ350เลยนะมื้อหนึ่งเนี่ย แพงอยู่นะพรุ่งนี้ไป
แม่อูอาให้หน่อยดิ ไม่ใช่ อาเนี่ย
<laughs> ลูกอาให้หน่อยดิ
มาเปิด
มามือมาวาง
มันถึงอ้าปากเหรอ
แม่อูก็อ้าตั้งนาน ถ้าแม่อูทำตกออมเล็ตจะร้องไห้ปะ
ร้องได้เลย
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวจะมีคอนเทนต์
เดี๋ยวคอนเทนต์วิ่งเข้าหา ใช่ไหมทำเร็วๆเดี๋ยวมันจะตกเธอ เธอกินไปมันจะทำให้ผมเธอสวยเธอรู้หรือเปล่าออมเล็ต
ถือ
ถืออีกแล้วใส่อีก เร็วๆนะยุงกัด อุ้ยเธอ
มีมายองเนสด้วยเหรอ
ทำอะไรลงไป ชี้ทั้งนั้นแหละค่ะเธอ
พ่อหนูได้เนี่ยซึ่ง
เร็วๆเร็วๆ อุ้ยออมเล็ต
ไหน
ติดมือมา
โอเคแม่อูเรียเลยแม่อู
เอาไปไม่เอาฉันไม่ได้กินให้มันฉันเลียได้ยังไงอ่ะเธอจะบ้าเหรอ เอาเร็วๆเอาน้องเอาไป
ไม่ ช่วยเรียเอง
ออมเล็ตเอาไปเร็วไม่เอานี้มา เอามา เอาเบอร์เกอร์มาออมเล็ตมือมาเลอะไปหมดแล้วนะมาเร็ว
ไม่ดีเลย
ทำไมออมเล็ตทำกับแม่อย่างนี้อ่ะฮะ
นี่ตูดอ่ะ
ใช่ไหม
เนี่ย
เขาให้นั่งฟรีก็นั่งไปเถอะเนาะ
นี่ตูดอ่ะ
เอาเร็วๆนั่งค่ะ
อย่านั่งที่หนู
เฮ้ย
เช็ดให้หน่อยเร็ว
มือเอาดึงไว้ทำไม
ออมเล็ตอ่ะมันอยู่แค่ไหนออมเล็ตก็เช็ดแค่นั้นดิลูก
เนี่ยเดี๋ยวสั่นไม่กี่โลอยู่
มีเป๊ปซี่ด้วยนะคะทุกคน
แม่อุ้มมาให้
อันนี้ของหนูอันนี้หนูกินไปแล้ว
พ่อเอ็มเจาะไปแล้วอ่ะกินไปคำหนึ่งอร่อยไหม ขอบคุณหรือยัง
ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้ไม่ต้องกินอะไรดีนะรู้ไหมพรุ่งนี้กิน ข้าวไข่เจียวนะแม่อูจะห่อข้าวไข่เจียวมากพรุ่งนี้เฌอเบ็ทได้เรียนภาษาไทยคนเดียวออมเล็ตไม่ได้เรียนภาษาอังกฤษ
พี่เมฆฝั่งนี้ของหนู
โอเคไหม
พี่เมฆฝั่งนี้ของหนู
กินไปเลยค่ะ รีบกินให้หมดเฮ้ยขอทำไม อย่าทำแบบนี้มันเคยตัวเฌอเบ็ทไม่เอา เฌอเบ็ทอย่าทำแบบนี้ค่ะ
พี่เมฆไม่กินน้ำแต่ว่าพี่เมฆเดินเองได้
อร่อยไหม รู้ไหมเนี่ย300คนเดียวเนี่ยกินได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งรู้เลยหรือเปล่ารู้เปล่า อย่ากินเยอะนะเพื่อนๆไม่ค่อยดูคลิป ไม่ค่อยวิ่งเข้าใจไหม ขอร้องเพื่อนเพื่อนให้หน่อยว่าดูคลิปให้จบนะไหนบอกเขาสิ ทำยังไงออมเล็ต
พ่อขา ขอกินข้าวเหนียวถุงด้วยนะคะ
ไม่ใช่
เพื่อนงานเพื่อนเพื่อน
ออมเล็ตพูดสิออมเล็ตพูด ออมเล็ตพูด
เพื่อนค่ะ
ดังๆดังๆ
เพื่อนค่ะคือแบบเดี๋ยวนี้ยอดดูเราไม่ค่อยได้เลยแล้วก็แบบอยากให้เพื่อนดูให้จบได้ไหมหรือยังไงก็เปิดค้างไปก็ได้
เปิดทิ้งไว้เลยนะทั้งวัน ดีไหม ออมเล็ตจะได้มี ตังกินเบอร์เกอร์บ่อยๆเอาจริงกินพวก junk food แบบนี้บ่อยๆก็ไม่ดีนะลูกรู้ไหม
ไม่ฟรีเลยนะเดือนละสามครั้ง
เช็ดปากด้วยค่ะ เดือนละ3 ครั้งเดือนละครั้งก็พอแล้วลูก เดือนนี้กินไปกี่ครั้งแล้ว3 ครั้ง
สอง สอง
ไม่ไปกินที่เดอะมอลล์1 ครั้งนี่อีก1 ครั้งเหลือกินตอนดึก ครั้งหนึ่ง3แล้วเพราะฉะนั้น พอแล้วนะรู้ป่ะ เข้าใจไหมคะเฌอเบ็ท
กินผักด้วย
เป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร ไปเร่งมือหน่อยนะคะทุกคนเดี๋ยวแม่อูจะพาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทไปออกกำลังกายนะ จะได้ สุขภาพแข็งแรง ไม่ป่วยเนาะเพราะอาทิตย์หน้าก็ใกล้จะสอบแล้วต้องอ่านหนังสือนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่อง SHERBET FUNNY ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายค่ะ